โฮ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 
เฮ้ยตาต้า
วันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญ
ไอ้ตาต้ามาตาต้ามา
อยากได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
รู้ไหม
โอ้อยากรู้สิ
อาฮ่า
อะไร
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในจองกูบนธนาคาร คำสาปยังกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับยมบาล
มาละ คลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดหมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกเพราะกูไม่โตทำพวกกูนอนอยู่ที่คอนโดอยู่ไม่
กูจุดบุหรี่และสูบขึ้น smoke ไว้อยู่หน้าคอมอ่ะโอเคโอกาสแม่งหนาวไอ้เชี่ยตอนนี้แม่งน่านอนอ่ะก็ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรจะแน่นอนอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ออน
โต ที่กูไม่พูดถึงเรื่อง
หีเพราะกูไม่เคยจะเย็ดใครมาแต่ fucking hater กูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ต้องมาตีซีกูไม่อยากทำน้องมึงแตกในอ่ะ Got a bad bitch สักแค่แปลกไปแต่ก็ทำแม่มึงแตกใน
โอโตนี่คิดเทคิมิดาให้มึงคิดอีกคิดอีกคงบังว่า
เขา โคตรพองไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลาคุยกับมึงมันเสียเวลากูลูกศิษย์เทวดาไม่ต้องสามไอสัตว์พวกกูมันเด็กนอกสภาตัวไหนยังมีปัญหาถ้ามึงเข้าใจกันนัดกันมาแล้วกูไม่คุยกับพวกกระจอกเพราะพวกกระจอกมันเสียเวลาคุยกับพวกไม่มัน
มาแต่ fucking bad
real จริงแบบ real จริงแบบ real เติร์กโหดว่าไหนสัตว์ก็ทำพวกแม่งเป็น real hurt งงชิบหายสัตว์แม่งอ้างตัวเองเป็น real เติร์กเติร์กแค่ไหนสัตว์วันๆมึงใส่แค่เสื้อเชิ้ตจับเมียแม่งเอามานั่ง gang bang กูซอยเขายับไอสัตว์กูซอยเมียแม่งแบบโคตรแรงเสียเวลาชิบหายกูต้องมารอไฟแดงแต่เมียมึงบอกโคตรชอบพี่คะหนูชอบแรงแรงอ่ะใช่ตอนนี้กูโคตรจะเมา